ข้อท่องจำพระธรรมทีตัส ชาวครีตชอบพูดปด ทีตัสหนึ่ง ชาวครีตชอบพูดปด ทีตัสหนึ่ง พระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้ว ทีตัสสอง พระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้ว ทีตัสสอง ไม่ใช่เพราะความชอบธรรม แต่ด้วยพระเมตตา ทีตัสสาม ไม่ใช่เพราะความชอบธรรม แต่ด้วยพระเมตตา ทีตัสสาม เขาลงโทษตัวเขาเอง ทีตัสสาม เขาลงโทษตัวเขาเอง ทีตัสสาม ข้อท่องจำพระธรรมฟีเลโมน ถือว่าข้าพเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน ฟีเลโมน ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ถือว่าข้าพเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน ฟีเลโมน ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ข้อท่องจำพระธรรมฮีบรู นานมาแล้วพระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษ ฮีบรูหนึ่ง นานมาแล้วพระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษ ฮีบรูหนึ่ง พระเยซูผู้ทรงถูกทำให้ต่ำกว่าพวกทูตสวรรค์เพียงช่วงระยะหนึ่ง ฮีบรูสอง พระเยซูผู้ทรงถูกทำให้ต่ำกว่าพวกทูตสวรรค์เพียงระยะหนึ่ง ฮีบรูสอง เป็นมหาปุโรหิตผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและความซื่อสัตย์ ฮีบรูสอง เป็นมหาปุโรหิตผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและความซื่อสัตย์ ฮีบรูสอง โมเสสนั้นในฐานะผู้รับใช้ พระคริสต์ในฐานะพระบุตร ฮีบรูสาม โมเสสในฐานะผู้รับใช้ พระคริสต์ในฐานะพระบุตร ฮีบรูสาม ตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้ ฮีบรูสาม ตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้ ฮีบรูสาม คมยิ่งกว่าดาบสองคม ฮีบรูสี่ คมยิ่งกว่าดาบสองคม ฮีบรูสี่ มีมหาปุโรหิตยิ่งใหญ่ผู้เสด็จผ่านฟ้า ฮีบรูสี่ มีมหาปุโรหิตผู้เสด็จผ่านฟ้า ฮีบรูสี่ เรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์ ฮีบรูห้า เรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์ ฮีบรูห้า ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่ง ฮีบรูหก ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่ง ฮีบรูหก สมอที่แน่นอนและมั่นคงของจิตใจ ฮีบรูหก สมอที่แน่นอนและมั่นคงของจิตใจ ฮีบรูหก ปุโรหิตเผ่าเลวีนั้นมีการสืบตำแหน่ง ฮีบรูเจ็ด ปุโรหิตเผ่าเลวีนั้นมีการสืบตำแหน่ง ฮีบรูเจ็ด พระเยซูไม่ต้องนำเครื่องบูชามาทุกๆวัน ฮีบรูเจ็ด พระเยซูไม่ต้องนำเครื่องบูชามาทุกๆวัน ฮีบรูเจ็ด ครั้งเดียวเป็นพอฮีบรูเก้า ครั้งเดียวเป็นพอฮีบรูเก้า ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังฮีบรูสิบ ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังฮีบรูสิบ อย่าขาดการประชุมฮีบรูสิบ อย่าขาดการประชุมฮีบรูสิบ อย่าละทิ้งความไว้วางใจฮีบรูสิบ อย่าละทิ้งความไว้วางใจฮีบรูสิบ ความเชื่อคือความมั่นใจฮีบรูสิบเอ็ด ความเชื่อคือความมั่นใจฮีบรูสิบเอ็ด ตายในขณะที่ยังมีความเชื่อฮีบรูสิบเอ็ด ตายในขณะที่ยังมีความเชื่อฮีบรูสิบเอ็ด ได้รับการรับรองเพราะความเชื่อฮีบรูสิบเอ็ด ได้รับการรับรองเพราะความเชื่อฮีบรูสิบเอ็ด ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินฮีบรูสิบสาม ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินฮีบรูสิบสาม วานนี้วันนี้และตลอดไปฮีบรูสิบสาม วานนี้วันนี้และตลอดไปฮีบรูสิบสาม